สวัสดีครับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับทำนายดวงชะตา 1-15 ตุลาคม 2566 ลัคนาราศีสิงห์ดาวโชคลาภดาวการเงินมั่นคงยิ่งใหญ่ ดาวการงานนั้นไซมาอยู่กับตัวจะกลัวอะไรนี่ครึ่งเดือนแรกของตุลาคม ชัดเจนมั่นคงสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ แล้วเดี๋ยวไฮไลท์จะไปอยู่ครึ่งเดือนหลังซึ่งรายละเอียดมันเยอะผมเลยต้องแยกเป็นครึ่งเดือนแรกกับครึ่งเดือนหลังเดี๋ยวมันปนกันแล้วมันวุ่นวายนะครับ ก่อนอื่นขอบคุณหิ้งพระมูนิมอลครับมูง่ายๆแบบมินิมอลมีลิ้นชักรับน้ำหนักสูงสุด30กิโลกรัมขาเหล็กใหญ่ยาวเช็ดน้ำได้ Line at QR code ด้านล่างนี้นะครับ Line at FASTTECT www.fastTech.com Facebook Instagram TikTok นะสวยงามนะหิ้งพระมูนิมอลเนี่ยอันนี้ชุดใหญ่ไม่ค่อยมินิมอลเท่าไหร่แต่ก็แหมดูดีครับอ่ะ ลัคนาราศีสิงห์ <coughs> ดาวประจำตัวคือดาวอาทิตย์ ดาวอาทิตย์ไปอยู่ราศีกันย์ตั้งแต่ 18 กันยาที่ผ่านมา ฉะนั้นตั้งแต่ 18 กันยาจนถึง 18 ตุลา ตัวท่าน ดาวประจำตัวของท่าน ไปอยู่ในเรือนการเงินก็แปลง่ายๆตัวเองออกไปหาเงินครับ เป็นช่วงเวลาของมีโอกาส มีรายได้ มีหนทางในการหาเงิน ซึ่งดาวต่างๆจะคล้องจองสอดคล้องกันอย่างดูดีเลยทีเดียว นะเริ่มจากดาวประจำตัวเนี่ยตัวเองไปอยู่เรือนการเงินเข้าตัวเองไปหาเงิน คำว่าหาเงินก็คือมีโอกาสใหม่ๆนะไม่ใช่ว่าโอ้ทุกวันนี้ก็รับเงินเดือนทุกเดือนอาจารย์ อันนั้นทั่วไป แต่อันนี้จะมีโอกาสใหม่ๆในเรื่องหารายได้ต่างๆซึ่งมันมีดาวอื่นมาเสริม เมื่อดาวประจำตัวอยู่ในเรือนการเงินทีนี้เราต้องตามต่อครับว่าไอ้ดาวการเงินเนี่ย มันมีไหมนะตัวเองหาเงินแล้วมันมีไหมมันเจอไหมออกไปหานี่เจอไหมเอาเจอสิเห็นไหมเห็นดาวเจ้าบ้านเขาไหม ดาวเจ้าเรือนการเงินก็คือดาวพระพุธ ดาวพระพุธเป็นยังไงอยู่บ้านตัวเองเป็นเกษตราธิบดี แต่เผอิญดาวพุธเนี่ย เป็นดาวพิเศษ อยู่ที่ราศีกันย์นอกจากจะเป็นเกษตราธิบดีแล้วนั้นยังได้ตำแหน่งสำคัญนั่นคือมหาอุดสูงส่งยิ่งใหญ่ ชัดเจนดูดี นี่คือดาวพระพุธครับ เรียกว่าควบสองตำแหน่ง เป็นนายกด้วยเป็นรัฐมนตรีด้วย สองคุมกระทรวงด้วยนี่สูงส่งและมั่นคง ชัดเจนนะดาวพุธดูดีเลย ฉะนั้นการเงินไม่ต้องห่วงครับและยิ่งไปกว่านั้น ดาวพุธนั้น นอกจากจะเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของท่านยังเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ โชคลาภ ความสำเร็จ ดีไหมเล่า ฉะนั้นความสำเร็จก็พลอยเป็นยังไงไปด้วยมั่นคงไปด้วยยิ่งใหญ่สูงส่งเข้าไปด้วย แหมและดาวประจำตัวท่านก็เข้าไปล้วงเห็นไหมเข้าไปอยู่ในเรือนการเงินการเงินก็เพียบพร้อมบริบูรณ์โชคลาภก็จัดเต็มมาให้ด้วยเห็นไหม สวยงาม ชาวลัคนาราศีสิงห์ ดาวที่ท่านจะต้องรัก แล้วก็หวงแหน บูชามากที่สุดก็คือดาวพระพุธนี่แหละ เพราะเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินเป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภ นะใครหวังความสำเร็จใครหวังเรื่องการเงิน ดาวพุธครับ อะไรที่เป็นสัญลักษณ์ของดาวพุธบ้าง การคิดการอ่านการพูดการเขียน เทวดาพระพุธอันนี้ก็ใช้ได้ นะ ถ้าเป็นเกี่ยวกับ พระอรหันต์เนี่ย เขาว่าดาวพุธนั้นก็เปรียบดังพระอุปคุต พระนั่งสมาธิอุ้มบาตรนะพระอุปคุตนะหลายท่านคงจะเข้าใจและรู้จักดี ถ้าเปรียบเป็นเทพ ก็ว่ากันว่า ก็เปรียบดังองค์พระพิฆเนศ ใช่ไหม อันนี้คือสองจุด สองอย่างที่ท่านต้องรับทราบ ฉะนั้นดาวพุธ ดูดี ในดวงชะตาได้ตำแหน่งดีจริงๆก็สามารถเรียกว่าใครชอบมูก็เนี่ยแหละทั้งชีวิต เพราะเป็นดาวการเงินและเป็นดาวโชคลาภ ชัดเจนดูดีครับ อันนี้สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ เรื่องเงินเรื่องโชคลาภแบบจบแบบง่ายๆแบบนี้แหละเพราะตำแหน่งนี้มันไม่ไปไหนละ มันไม่ไปไหนละมันอยู่แบบนี้ นะ เป็นเกษตรก็แปลว่ามั่นคงฉะนั้นการเงินก็ดีมีความมั่นคง ดาวประจำตัวไปอยู่ในเรือนการเงินดาวการเงินมั่นคงสูงส่งบวกกับความเป็นโชคลาภความสำเร็จลาภะ แล้วมีดาวพระเกต เขาเรียกว่าดาว วิญญาณ มันกระตุ้น ฉะนั้นโชคลาภของท่านมันก็มาจากทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ อันนี้แล้วแต่ความเชื่อ ทั้งหมดทั้งมวล งานก็ต้องทำเงินก็ต้องหา และเรา มีเวลาสักนิดหนึ่ง สวดมนต์ไหว้พระบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็จะเสริมส่วนนี้ ให้มีจุดที่ดีให้มีจุดที่ใช่เพราะดาวพระเกตนั้นไซอยู่เรือนโชคลาภครับ เทวดามาโปรดนี่นั้นดาวพระเกตจะกระตุ้นอะไรกระตุ้นดาวพุธ กระตุ้นดาวพุธทำให้พุธเนี่ยมีกำลังนอกจากเป็นมหาอุดเป็นเกษตรแล้วเนี่ยยังได้พลังจากพระเกศเสริมเข้าไป อันนี้ยิ่ง ชัดเจนและดูดีเข้าไปอีก ขยับมาสักนิดครับดาวอังคาร ดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนหลักทรัพย์ครับ สำคัญ ดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะผู้หลักผู้ใหญ่ผู้อุปถัมภ์ค้ำชูผู้สนับสนุน ดาวอังคารเข้าสู่ราศีตุล เขาก็บอกว่าเป็นประตามตำราต้องว่าอย่างนั้นถูกต้อง แต่ทีนี้เราต้องมองลึกซึ้งลงไป ดาวอังคารคือดาวธาตุลม ราศีตุลคือแม่ธาตุลม คำว่าแม่ธาตุยิ่งใหญ่สูงส่ง เพราะเป็นต้นกำเนิด ดาวที่เป็นธาตุนั้นเข้าสู่ราศีที่เป็นแม่ธาตุเนี่ยนะครับแม่ธาตุก็คือแกนทวารทั้งสี่ ไฟน้ำลมดิน ดาวอังคารเป็นดาวธาตุลมเข้าแม่ธาตุลม ดีไหม ดี เป็นประแปลว่าอะไรไม่มั่นคงเป็นของผู้อื่นเป็นของคนอื่น แต่จริงๆแล้วดาวอังคารที่อยู่ราศีตุลนี้จะได้ตำแหน่งพิเศษครับ หนึ่งด้วยความที่มันเป็นดาวธาตุเข้าสู่เรือนแม่ธาตุ ครูบาอาจารย์ได้กำหนดไว้ว่าได้ตำแหน่งพิเศษนั่นคือมหัตถกรรมโกลาฤกษ์ มหัตถะเนี่ยคำเนี้ย มหัตถะ เนี่ยในราศีสิงห์ก็มีมหัตถะเหมือนกันมหัตถโนฤกษ์ใช่ไหมอันนี้เขาเรียกว่ามหัตถกรรมกรรมคือการกระทำมหัตถะแปลว่าผู้มีทรัพย์ ผู้ร่ำรวยเศรษฐี กรรมคืออะไรการกระทำ โกลาฤกษ์ก็วุ่นวายโกลาหล เป็นฤกษ์แบบฤกษ์วุ่นวาย มันเป็นจังหวะ ชีวิตที่เข้ามาซึ่งมันสอดคล้องกับดาวประจำตัวท่านไปอยู่ในเรือนการเงิน เมื่อดาวไปอยู่ในเรือนการเงินแล้ว มันจะมีโอกาสได้รับงาน มันจะมีโอกาส ได้สัมผัส มันจะมีโอกาสได้รับความ ไว้วางใจมอบหมายภารกิจสำคัญ จากผู้หลักผู้ใหญ่ จากครอบครัวญาติมิตร จากเพื่อนสนิทมิตรสหาย มหัตถกรรมโกลาฤกษ์ท่านจะได้รับผิดชอบงานสักอย่างหนึ่งที่ทำแล้วได้ผลตอบแทนที่ดี ซึ่งมันจะดีเพราะอะไรเพราะดาวการเงินมันดี จังหวะนี้เงินเข้า สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ เข้าจริงไม่ได้เข้าหลอกเพราะดาวการเงินเขาบอกแล้วว่ามันมาดาวอังคารเนี่ยบอกว่าเงินจะมาจากไหน มาจาก การมอบหมายภารกิจพิเศษ หรือมีจ็อบพิเศษมีโปรเจกต์พิเศษ จากเพื่อนจากผู้ใหญ่ จากครอบครัว ให้ได้ทำ แล้วก็ทำแบบวุ่นวาย ทำแบบไม่ถนัด ทำแบบไม่มีความรู้ ทำแบบโกลาหลนะโกลาเลิกอ่ะ แต่ทำเสร็จแล้วเป็นไง รวย มันแปลก คือมันแปลตรงตัวนี่มันยากนะคำว่ามหัตถกรรมโกลาเลิกเนี่ย มันแปลว่าไงเลิกวุ่นวายของคนรวยคือเลิกวุ่นวุ่นแล้วก็ทำแล้วรวยเนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้ มันแบบฟุกฟุกมั่วมั่ว เหนื่อยๆมันไม่ใช่สบายๆนะมันจะมั่วมันจะงงมันจะเหนื่อยมันจะลุ้นใจหายใจคว่ำแล้วสำเร็จแล้วได้เงิน และได้เยอะด้วย ผมจะยกตัวอย่าง มันมีเคสหนึ่งได้มหัตถกรรมโกลาเลิกตัวอย่างนะไม่ใช่ว่าเรื่องนี้จะเกิดกับท่านนะ ก็มีคนคนหนึ่ง ใช่ไหม ไม่ได้มีอาชีพเป็นนายหน้า ไม่ได้มีอาชีพไม่มีความรู้ทางการเป็นนายหน้าขายอสังหาที่ดินอะไรเลยแต่ เขาเรียกว่าฝากใช้ไหว้วานให้ช่วยประสานงาน ติดต่อคนนั้นติดต่อคนนี้จับมาดีลกัน ซื้อขายที่ดิน ปรากฏว่าที่ดินมันมีมูลค่าหลายร้อยล้าน เขาก็ได้ค่าในหน้า คือไม่รู้เลยกฎหมายการโอนการทำสัญญาการไม่มีความรู้เลยคือช่วยเต็มที่ประสานงานเต็มที่ไปศึกษา ไปปรึกษาคนที่มีความรู้อ่านเอาจาก YouTube อ่านเอาจากอินเทอร์เน็ตว่าไอ้ซื้อขายที่ดินน่ะเราเป็นนายหน้าต้องทำยังไงวะทำ แบบมั่วๆงงๆ ปรึกษาใครใครเขาก็ไม่อยากบอกใช่ไหมมันเป็นเรื่องมันเป็นวิชาที่มัน ของใครของมันต้องได้ตังค์อ่ะ ก็ต้องไปเปิด YouTube ไปเนี่ยไปค้นหา Google ว่าทำยังไงอะไรเงี้ยมั่วๆซั่วๆไปอย่างเงี้ย ปรากฏว่าที่ดินมันราคาหลายร้อยล้านเขาก็ได้ เปอร์เซ็นต์เพราะ มันปิดจ็อบได้พอมันปิดจ็อบได้เขาได้เปอร์เซ็นต์เป็นล้านครับ จากที่ไม่เคย วุ่นวายจากที่ไม่เคยก็เรียกว่าสัมผัสมาก่อนทำไม่เป็นอ่ะแต่โอกาสมันมาแล้วเขาคว้าไว้เนี่ยมหัตถกรรมกลเลิกมันจะเป็นแบบนี้ อีกคนหนึ่ง ร้อยวันพันปี นะ ที่ดินรกร้างของบรรพบุรุษ อยู่มาตั้งนานตัวเองก็มีเงินพอกินพอใช้ เปิดร้านขายของ ร้านขายของชำ ปรากฏว่าพอวันเปิดร้าน มีคนมาติดต่อไม่ได้มาซื้อของในร้าน จะซื้อที่ ที่ตัวเองเคยมีที่คิดว่ามันไม่มีราคามันไม่อะไร แล้ว ซื้อเลยจ่ายเลย20 ล้าน จ่ายเลย อยู่ๆได้เงิน20 ล้านเนี่ยมหัตถกรรมโกลาเลิก แล้วก็ขายซื้อขายก็ไม่เป็นนะ ตัวเองเปิดแค่ร้านขายของชำนะ แต่อยู่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยขายพวกปุ๋ยขายของอะไรพวกนี้เล็กๆน้อยๆเป็นร้านเล็กๆเองแต่ว่ามีที่ดินแต่เผอิญคนเขาชอบเห็นผ่านมาที่ดิน มาซื้อที่ร้านขายของชำซื้อที่ดิน20 ล้านเนี่ย แล้วได้ตังค์เลยโอ้โหสบาย เนี่ยมหัตถกรรมโกลาเลิก มันเป็นอย่างนี้นี่2เคสที่เจอมาจากดวงจริง และท่านลัคนาราศีสิงห์จะเป็นแบบไหน เห็นไหม มันจะเป็นลักษณะที่เฮ้ยมันเหมือนจะเป็นไปไม่ได้นะแต่มันไปได้ครับ ฉะนั้น คือไม่ต้องมุ่งมั่นตั้งใจอะไรมากนะเดี๋ยวมันมาเอง อย่าไปคิดล่วงหน้าว่าเดี๋ยวมันต้องมาอย่างนั้นมาอย่างนี้ไม่ต้อง ทำของท่านไปปฏิบัติของท่านไปโอกาสมันมาแล้วลุยแล้วทำ เนี่ยมหัตถกรรมโกลาเลิกดาวอังคารเนี่ยเด็ดเด็ดบอกเลย <coughs> แล้วงานมันมาถึงตัวเพราะอะไรดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการงานนี่เห็นไหมดาวอังคารอยู่บ้านไงบ้านดาวศุกร์อังคารศุกร์เป็นคู่มิตรศุกร์ปักหวานอังคารรับเอา และดาวศุกร์นั้นมาถึงตัวท่านหนีไม่รอดลัคนาราศีสิงห์ ท่านจะได้ฤทธิ์ของมหัตถกรรมโกลาเลิกอย่างชัดเจนแน่นอนครับ เพราะเขาฝากดาวศุกร์มาหาตัวท่าน และดาวศุกร์นั้นก็เป็นดาวการงานซะด้วย ฉะนั้นงานเข้าแน่ครับ นะมีโอกาส ซึ่งการทำนายดวงชะตาของผม มันก็ต้องดูว่ามันสอดคล้องกันไหม นะไม่ใช่ดาวพุธบอกรวยดาวนี้บอกจน แล้วมันจะไปทางไหนใช่ไหมดูแล้วมันสอดคล้องมากเลยดาวการตัวเองก็หาเงินเนี่ยดาวอาทิตย์ดาวตัวเองก็หาเงิน ดาวการเงินก็ดูดีมั่นคงได้เงิน ดาวอังคาร ก็เข้ามาทำตำแหน่งดีมหัตถกรรมโกลาเลิกโยกหน้าดวงชะตา ดาวอังคารมาจากหลักทรัพย์เนี่ยมันอาจจะเกี่ยวกับที่ดินก็ได้ สองดาวอังคารมาจากผู้หลักผู้ใหญ่ บางทีมันจะเกี่ยวพันกับใช่ไหม ผู้อุปถัมภ์ผู้ใหญ่ญาติมิตรญาติผู้ใหญ่เจ้านายอาจจะใช้ให้ไปทำนู่นทำนี่ แล้วเมตตาให้ผลประโยชน์แบ่งเงินแบ่งเปอร์เซ็นต์อะไรให้ มีโอกาส อ่านจากภพเรือนอ่านจากความหมายดาว แล้วดาวอังคารมาอยู่ตรงนี้อยู่บ้านดาวศุกร์ดาวศุกร์มาถึงตัว จบ มันถึงตัวพอมันถึงตัวแล้วมันจบครับ นะ มันมาแน่ แล้วดูดิ พอดาวศุกร์เข้ามาอยู่บ้านดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์เข้าอยู่บ้านดาวพุธจบที่เงิน ไล่ดูนะ อังคารมาอยู่บ้านดาวศุกร์ จากหลักทรัพย์จากผู้หลักผู้ใหญ่มาอยู่บ้านดาวศุกร์ดาวศุกร์คือเพื่อนฝูงดาวศุกร์คือการงาน ดาวการงานดาวเพื่อนฝูงมาถึงตัว พอมาถึงตัวแสดงว่ามาอะไรด้วยอังคารก็มาด้วยอังคารก็คือโอกาสแบบมหัตกรรมโกลาฤกษ์มาถึงตัว พอมาถึงตัวปุ๊บ งานมาตัวเองก็ทำงานเพื่อให้ได้เงิน เพราะดาวประจำตัวออกไปหาเงิน เงินน่ะอยู่นี่จ้าไม่ไปไหนได้แน่ๆได้แน่แน่อ่านปากอาจารย์นะคะ <laughs> นี่ลัคนาราศีสิงห์นะ ดูดีและโชคดีแบบฟุกๆเพราะอะไรดาวพระเกตุครับโชคลาภ แต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังแหมเดี๋ยวจะฝัน เดี๋ยวจะเคลิ้ม ลัคนาราศีสิงห์ มันไม่ง่ายมันเหนื่อยมันหนัก เพราะดาวพระเสาร์ เล็งเล่นงานท่านอยู่ แถมยังมีดาวศุกร์ เล็งกลับ ซึ่งสองดาวนี้เขาเป็นศัตรูกัน ศุกร์กับเสาร์เป็นเสี้ยนศัตรู ก็ต้องสู้ครับ โอกาสมาครับ โอกาสมา ความเสี่ยงก็มาอุปสรรคก็มา ความร้อนอกร้อนใจทุกข์ ความทุกข์เอาง่ายๆแปลเป็นความทุกข์ง่ายๆมาเหมือนกัน ฉะนั้น อย่างที่บอก สิ่งดีๆ ดีส่วนดี มันชัดเจน ร้ายส่วนร้าย มันเจอกัน มันมาทั้งดีมันมาทั้งร้ายมันมาทั้งโอกาสในชีวิต โอกาสในการหาเงิน และก็ความอึดอัดคับข้องใจความทุกข์ เลือกเอาอันไหน มันเลือกไม่ได้หรอกมันเจอทั้งคู่แต่เราเลือกโฟกัสแบบไหน เราเลือกที่จะโอ๊ยทุกข์ไม่เอาดีกว่า มันยังไงมันก็ทุกข์ครับเพราะดาวมันเล็ง แล้วมันจะเล็งอย่างนี้อยู่อีกปี นู่นปี68นู่น พฤษภา68นู่น นะกว่าเขาจะไปอ่ะ ฉะนั้น ต้องสู้ครับสู้ยาวๆชีวิตแต่ในช่วงเดือนนี้เอาเฉพาะครึ่งเดือนนี้มันเป็นจังหวะดวงชะตาที่มันแม่ มันดูดีครับ ลุยสู้กอบโกย และจะมีจังหวะชีวิตที่ดี นะลัคนาราศีสิงห์นะถ้าใครดูคลิปนี้ไปแล้วนะ แล้วได้มีโอกาส ได้สัมผัสกับมหัตถกรรมโกลาเลิกเนี่ย พิมพ์ตอบกลับมาด้วยนะในคลิปหน้าก็ได้ คลิปเดือน ตุลาครึ่งหลังก็ได้ เจอแล้วค่ะ งงๆค่ะแต่ได้เงินค่ะ ได้มาเป็นล้านเลยค่ะโอ้ อยากเห็นคอมเมนต์แบบนี้มากเลย นะได้มาเป็นล้านเลยค่ะตามที่อาจารย์ว่าเลยค่ะมันล้านจริงๆค่ะลัคนาราศีสิงห์ นะอยากเห็นคอมเมนต์แบบนี้เอาเรื่องจริงนะจริงไม่จริงไม่เป็นไรครับ บอกกล่าวเล่าสิบกันมานะแต่เอาเรื่องจริงบอกได้จริงค่ะจะได้เท่าไหร่บางทีก็หลักหมื่นหลักแสนหลักล้านมันแล้วแต่บุญกรรมใช่ไหม แต่อย่างน้อยให้มันเห็นฤทธิเดชว่าไอ้ดวงดาวเนี่ยมันเดินแบบนี้ ชีวิตท่านมันเป็นตามนี้ไหม นะมันก็ต้องเป็นตามนี้เพราะโหราศาสตร์คือสถิติ นะโหราศาสตร์คือสถิติ แล้วมันเกิดขึ้นผมเก็บสถิติมา2เคสใหญ่ๆที่เห็นเนี่ยจริงๆมันมีอีกหลายเคสแต่2เคสนี่มันชัด ขายปุ๋ยขายปุ๋ยขายกะปิขายน้ำปลาร้านชำอยู่ๆคนมาบอกถามซื้อที่แล้วซื้อเลยแล้ว20 ล้านอ่ะ ไอ้อย่างนี้มันเรียกว่าอะไรมันยิ่งกว่าถูกหวยวันที่1อีกถูกไหม ฉะนั้นลัคนาราศีสิงห์นะ ฝากกันบ้านเลยนะ ไปทำให้มันเกิดมหัตถกรรมโกลาเลิก แล้วคอมเมนต์กลับมา อาจารย์ขา จริงค่ะได้ดีค่ะ รวยค่ะ นะไม่ต้องเอาเงินมาแบ่งนะ แค่อยากรู้อยากทราบข่าวคราวว่าได้ตามนั้นจริงไหมหรือมันก็ได้นะอาจารย์แต่มันไม่ถึงกับแต่ก็พอใจอะไรอย่างเงี้ย บอกกล่าวเล่าสิบกันมานะครับนะเนี่ยคลิปนี้ก็คอมเมนต์มาได้เลยว่ารอค่ะนะรอค่ะ นะเดี๋ยวจะไปทำค่ะ ทำด้วยนะไม่ใช่รอค่ะน้อมรับกันอย่างเดียวนะ แหมเดี๋ยวนี้น้อมรับกันเหลือเกินนะน้อมรับแต่ไม่ทำนี่มันไม่ได้นะคะคุณขานะครับชาวลัคนาราศีสิงห์ครับคลิปนี้ประมาณนี้นะโอ้โหโชคดีเฮงปังรวยก่อนจากไปครับกราบขอบกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ใส่กระดิ่งครับนะเป็นกำลังใจให้นะครับอยากจะ 400,000 ไวๆแล้วนะครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังครับชาวลัคนาราศีสิงห์ย้ำกันอีกรอบโชคลาภการเงินมั่นคงยิ่งใหญ่การงานโอ้โหชัดเจนครับมหัตถกรรมโกลาเลิกท่องคำนี้ไว้แล้วจะเซอร์ไพรส์ครับรับรองเดือนตุลาคมชัดเจนเฮงปังรวยสวัสดีครับ